สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับคลังสินค้าค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโลจิสติกส์ค่ะ โดยในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูคลังสินค้าของบริษัทมาลาพาร์ทค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับรับผลิตชิ้นส่วนในอุตสาหกรรม บรรจุภัณฑ์และเวชภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้วิธีการทำงาน ระบบการจัดการคลังสินค้าของบริษัทมาลาพาร์ทเป็นกรณีศึกษาในครั้งนี้ค่ะ โดยคลังสินค้าของบริษัทมาลาพาร์ทนะคะ จะมีการจัดโซนตามตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ โดยเริ่มจาก A B C ไปเรื่อยๆ ตามลำดับตัวอักษรค่ะ มีการจัดเก็บสินค้าประเภทวัตถุดิบ สินค้าสำเร็จรูป และงานระหว่างทำนอกจากนี้แล้วยังมีการแบ่งการจัดเก็บวัตถุดิบที่มีน้ำหนักมากไว้ชั้นล่าง สำหรับวัตถุดิบหรือสินค้าที่มีน้ำหนักเบากว่า จะถูกจัดเก็บในชั้นที่สูงขึ้นตามลำดับ ซึ่งวัตถุดิบหรือสินค้าที่มีน้ำหนักน้อยนะคะ จะถูกจัดเก็บไว้ชั้นด้านบน ตามมาตรฐานการรับน้ำหนักของแหลกชั้นวางสินค้าค่ะ โดยคลังสินค้าของบริษัทมาลาพาร์ทยังมีระบบการจัดเก็บสินค้าแบบ single rack เป็นการวาง rack แถวเดียวนะคะ เพื่อจัดเก็บสินค้า หนึ่ง ชุด และ double rack เป็นการวาง rack ชิดเป็นแถวคู่นะคะ เพื่อพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าและเคลื่อนย้ายสินค้าประเภทเดียวกันครั้งละ สอง ชุด เพื่อความสะดวกและรวดเร็วค่ะ โดยการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบหรือสินค้าต่างๆในคลังสินค้านั้น จะใช้รถโฟล์คลิฟต์หลายประเภทตามความเหมาะสม การเคลื่อนย้ายวัตถุดิบสินค้าหรือ location นั้นๆค่ะ นอกจากนี้บริษัทมาลาพาร์ทยังคำนึงถึงความสะอาดและความปลอดภัยของวัตถุดิบและสินค้าที่จัดเก็บ โดยสร้างเป็นคลังสินค้าที่ปิดมิดชิด เพื่อป้องกันฝุ่นและน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับการรับวัตถุดิบที่ใช้สำหรับการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเข้ามาเก็บในคลังสินค้าจะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ เมื่อวัตถุดิบมาถึงคลังสินค้าแล้ว จะมีพนักงานแผนก คิว ซี มาทำการตรวจสอบคุณภาพ เช็คจำนวนและความถูกต้องต่างๆ
และเมื่อทำการตรวจสอบเสร็จแล้ว พนักงานจะนำข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบมาทำการบันทึกข้อมูลลงในระบบ Enterprise Resource Planning หรือระบบ อี อาร์ พี ซึ่งเป็นระบบที่ทำการเลือก location ในการจัดเก็บวัตถุดิบ ตามนโยบายการจัดการคลังสินค้าที่บริษัทมาลาพาร์ทตั้งไว้
และในการจำหน่ายวัตถุดิบที่มีอยู่ในคลังเข้าสู่โรงงาน จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
พนักงานจะต้องนำเอกสารสั่งผลิตซึ่งมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับวัตถุดิบ
เช่น ปริมาณของวัตถุดิบ ตลอดจน location ที่วัตถุดิบถูกจัดเก็บอยู่
หลังจากนั้นส่งให้พนักงานเพื่อบันทึกข้อมูลลงในระบบ อี อาร์ พี ซึ่งระบบจะทำการออกเอกสาร Picking Order เพื่อให้พนักงานหยิบสินค้าตามคำสั่ง ตามระบบ ไฟโฟ
ซึ่ง ไฟโฟ ก็คือระบบการหมุนเวียนวัตถุดิบใดที่เข้ามาคลังสินค้าก่อน ก็จะถูกนำออกไปผลิตก่อน เพื่อลดความเสื่อมจากการจัดเก็บเป็นเวลานานค่ะ ในส่วนของการรับสินค้าสำเร็จรูปจากโรงงานที่ทำการผลิตเสร็จแล้วนะคะ มาเก็บในคลังสินค้าจะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ
พนักงานคลังสินค้าก็จะทำการขนสินค้าเฉพาะที่ผ่านการ คิว ซี จากโรงงานแล้วเท่านั้น เพื่อนำกลับมาเก็บที่คลังสินค้า ก็จะมีการนำข้อมูลเข้าระบบ อี อาร์ พี เพื่อเลือก location ในการจัดเก็บสินค้า เช่นเดียวกันกับขั้นตอนการรับวัตถุดิบด้วยค่ะ และสำหรับขั้นตอนการนำจ่ายสินค้าสำเร็จรูปให้กับลูกค้า จะมีสินค้าใบสั่งซื้อจากพนักงานขายมาให้ จากนั้นพนักงานคลังสินค้าจะตรวจสอบจำนวน ปริมาณ และสินค้า จากนั้นบันทึกข้อมูลสินค้าที่จะขายเข้าสู่ระบบ อี อาร์ พี ระบบจะทำการออกใบ Picking Order ที่มีทั้งรหัสสินค้าและ location ที่สินค้านั้นถูกจัดเก็บอยู่ จากนั้นให้พนักงานเคลื่อนย้ายสินค้าตามใบ Picking Order ทำการตรวจสอบความถูกต้องและออกใบ Invoice เจ้าหน้าที่คำนวณปริมาตรสินค้าเพื่อบรรจุสินค้าลงในตู้คอนเทนเนอร์ จากนั้นพนักงานทำการห่อหุ้มสินค้าด้วยฟิล์มพันพาเลทเพื่อป้องกันสินค้าไม่ให้เกิดความเสียหาย ก่อนนำสินค้าขึ้นรถ เจ้าหน้าที่จะต้องทำการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ให้เรียบร้อยทุกครั้ง จึงจะทำการเคลื่อนย้ายสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้ เมื่อเคลื่อนย้ายสินค้าเข้าตู้ครบตามจำนวนแล้ว จึงนำส่งไปยังท่าเรือหรือสนามบินต่อไป
สำหรับการพาทัวร์คลังสินค้าบริษัทมาลาพาร์ทครั้งนี้นะคะทำให้เราได้ทราบถึงกระบวนการและขั้นตอนที่มีความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากค่ะ หวังว่าเนื้อหาสาระที่เรานำเสนอจะมีประโยชน์พอที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการคลังสินค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเนื้อหาสาระดีๆ จากพวกเรานักศึกษาสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ขอบคุณค่ะ